Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I
ก็สวัสดีครับพบกับ BELL BIKER นะครับผมเปิดคลิป EP 2 ในกรุงเทพไอคอนสยามอีกแล้วนะครับผมแต่เราจะไม่ได้เที่ยวไอคอนวันนี้วันนี้เราจะไปเอเชียทีคนะครับผมนี่ก็ซื้อ ตั๋วเรือเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ รอขึ้นเรือไปนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายพอดีนะครับผมแต่ มันก็จะมีเรือฟรีนะครับผมแต่มันจะหมดประมาณ4 ทุ่มก็สามารถ ต่อ นั่งกลับมาได้แต่ก็ต้องต่ออีกเที่ยวหนึ่งประมาณ10 บาทมาลงที่ไอคอนนะครับผม นั่นแหละครับผมก็เราก็จะยืน รอเรืออย่างนี้นะครับผมเป็นเรือโดยสารนะครับผมก็ซื้อตั๋วก็ ด้านในเลยครับผม แล้วก็ รอตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเรือก็มาก็จะไปส่งถึงที่เลยนะครับผมตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับผม ก็ชิวๆครับผมช่วงนี้บรรยากาศกำลังดีครับผมช่วง5 โมงหวังว่าฝนคงบ่ตกเหมือนเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานนี้ไปนั่งเรืออย่างนั้นเลยนะครับผมเนี่ยเหมือนที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ไม่ใช่เรือข้างหน้าครับนู่นเรือข้างในเลย แต่พอดีฝนทำเอาครับผมก็แฉะเลยครับผมก็ได้นั่ง ชั้นที่2นะครับผม ไม่งั้นก็คงได้วิวอย่างเขาเลยนะครับผมโอ้อิจฉาเลยนะครับผมยังไงใครสนใจก็มาได้ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บนเรือนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวครับผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง Asiatique แล้วครับผม โอ้ตึกสูงเยอะมากแล้วผมในกรุงเทพมหานครของเรานะครับผม นี่ครับผมข้างหน้าเลยที่เป็นชิงช้าสวรรค์ สูงๆเลยครับผมเราจะมุ่งหน้าไปตรงนั้นแล้วผม Asiatique ครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งที่2ที่ผมจะไปเที่ยวนะครับ เคย เรามาดูกันว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน4 ปีที่แล้วที่ไม่ได้ไปนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ ผู้คนที่ติดเรือมาด้วยแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่เดียวกันนะครับผม ก็ สวยมากเลยครับผมบรรยากาศช่วงนี้ก็กำลังดีนะครับผมช่วงประมาณ6 โมง ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผม ก็จะพยายามเก็บภาพไปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ที่สวีเดนหรืออยู่ที่ไทยสำหรับคนที่ไม่เคยมาหรือเคยมาก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ BellBiker นะครับไม่ได้มาขับบิ๊กไบค์นะครับผมเพราะว่า
มาขับเรือ
มานั่งเรือขับเรือช่วยเป็นกัปตันนะครับผม นี่ครับผมใกล้ถึงแล้วครับผม Asiatique ของเรานะครับผม Asiatique ก็มีโลโก้เบียร์ช้างติดอยู่ตรงกลางแล้วครับผม
เดี๋ยวช่องปิว
เอาแล้ว ก็ใกล้ฮอดแล้วนะครับผมท่านผู้ชม อากาศ สวยงามมากแล้วผมทำไมเมื่อวานนี้มากินบุฟเฟ่ต์ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ครับผมแต่ดูท่าทาง มันใช่เมฆฝนหรือมันมืดครับเนี่ย
มันมืด
มันมืดใช่ไหม อ๋อผมใส่แว่นตาด้วยประเด็น นี่ครับผม Asiatique นะครับผม สวยมากแล้วสุดจัด นี่ครับผม Asiatique นะครับผม
Asiatique Asiatique สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
นี่ครับผมที่ลงของเรานะครับผม
Asiatique
ถึงแล้วนะครับผม
Asiatique For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจาก
ถึงสถานีแล้วนะครับผมโอ้โห
ขอบพระคุณที่เลือกใช้บริการ
สวยงามมากเลยครับผม
Please mind the gap between the boat and the pier. Thank you
นี่ครับ ผม
for choosing our service.
ทำไมถึงเรียกว่า Asiatique ก็เพราะว่ามันมีเรือเนี่ยครับผมจอดอยู่เนี่ยมันก็เลย
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยวครับผมเป็น Asiatique เป็นแปลว่าเรือครับผม โอ้คนเยอะมากแล้วครับผม โอ้คนรอขึ้นเรือเต็มแล้วครับผม เดี๋ยวรอให้เรือจอดก่อนนะครับผม ถ้าเดินไปตอนนี้ก็อาจจะสะดุดล้มปากแตกได้นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเจอกันบนฝั่งนะครับผมตอนเดี๋ยวพาเดินเที่ยวครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะเดินพาเดินเข้าไปในนี้ครับผมผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรข้างในเดี๋ยวเราไปดู ดูว่าชิงช้านู่น ถ้าใครอยากพาแฟนแบบขึ้นแบบโรแมนติกขึ้นไปถ่ายรูปนะครับได้เลยครับผม นี่ก็อารมณ์เป็นบาร์นะครับผมอ๋อนี่เขาทำใหม่แต่ก่อนมันจะเป็นแบบเต็นท์ขายอาหารนะครับ นี่เป็นบาร์นั่ง กิน มีคนชงให้กินนะครับผมบาร์เทนเดอร์ อ๋อนี่ก็อันใหม่นะครับผมแต่ก่อนไม่มีนะครับผมชิงช้าสวรรค์เนี่ยไม่มีตอนสมัยผมมานะเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้ว ชิงช้าสวรรค์ ฝั่งนี้ไม่เป็นฝั่งกินเบียร์ไม่มีอะไรครับผมเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง จะมีชิงช้าสวรรค์ อ๋อเขาได้เอาเครื่องเล่นเข้ามานะครับผมแต่ก่อน พวกนี้จะไม่มีนะครับผม4 ปีที่แล้วที่ผมมาไม่มีนะครับ คือผมว่าตั้งแต่สมัยโควิดเนี่ยทุกอย่างปิดไปเยอะมากเลยนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีย่างจระเข้อะไรอยู่ที่นี่คนจะเยอะกว่านี้ครับผมอาหารเสื้อผ้าอะไรจะเยอะกว่านี้อันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับผมที่พาเดินนะครับผม ก็ แต่บรรยากาศได้ครับผมบรรยากาศได้ ดูครับผม ใหญ่มาก ยอดครับผมเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นร้านเล็งแซบนะครับผม นี่ครับผมมากินได้นะครับผม จะมีผัดไทยอะไรต่างๆนะครับผม No problem thank you thank you นี่ครับผม ปิ้งกงปิ้งไก่นะครับผม ส้มตำนะครับผม มีเยอะหลากหลายมากเลยครับผม บรรยากาศ ครับผมเรามาดูตรงนี้ว่ามีอะไรบ้างครับผม
300 แล้ว150ดูก่อนนะครับ
ก็เป็น ส้มตำครับผม โอ้โหสุดยอดครับผม ยำครับผม แต่นี่ไม่ใช่ของจริงนะครับผมเลียนแบบของจริงสวยมากโอ้โห ซี่โครงหมู นี่ครับผมของแซ่บครับดักแด้ จิ้งหรีดตั๊กแตนนะครับผมบาร์บีคิวครับผม ครับผม โอ้โห นี่ครับผมหมูหันเป็นตัวเลยครับผมติ้วติ้วเลยครับผม โอ้โหเหลืองอร่อยน่ากินมากครับผม ก็ เป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับผม ผมก็จะถ่ายคร่าวๆนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในโซน เสื้อผ้านะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นของแบบน่ารักน่ารักนะครับผม ของฝาก นี่ก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเป็นพวกของฝากต่างๆนะครับผม สร้อยข้อมือสร้อยคอ มีเยอะเยอะนะครับผม เป็นภาพวาดแบบน่ารักนะครับผมรูปช้างนะครับ ของฝากแว่นตา หลากหลายนะครับผม ถ้วยชามแบบโอ้โหสวยมากแต่ทำจาก กะลานะครับผมสวยมาก แมวกวักนะครับผม โอ้คือผมไม่รู้ว่าจะพาไปเดินที่ไหนแล้วผม ว่างมาก แบบ ของรองเท้ามีหมดแล้วผมก็ กระโปรงกระเป๋า ผ้าสำหรับ ใครที่รัก อันนี้นะครับผมธรรมชาติชอบสะพายก็มีหลากหลายเลือกเลยนะครับผม นวดก็มีนะครับโอ้โหผมต้องมาลองแล้วตรงนี้ชอบเลยครับ โอ้ต้องจัดแล้วครับเนี่ยโอ้โห เนี่ยผมต้องการอย่างนี้เลยครับโอ้โหต้องลองแล้วเพราะกระดูก โอเคครับผมเดี๋ยวตัดไปก่อน ไปสอกดันเข้าไป
เอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไร
ไม่ยังไม่ได้ X ครับผม
ยังไม่ทันได้เอ็กเลย
ครับผมมีแต่ X Man
มีแต่เอ็กแมนเจ็บไหม
ไม่เก็บครับผม
แต่ยังไม่เจ็บ
ได้ครับ ได้ครับได้
อันเจ็บบ่เนี่ย
บัวครับ
คือได้เสือประเทศสวีเดนมาใส่ดีค่ะ
จะ กูตรงไม่
หมูส่งมาให้
ครับผม ตัดมาเลย รับได้ครับผมรับได้
เจ็บบ่เนี่ย ได้อยู่เนาะ
เวลา
ได้อยู่ได้อยู่
ครับผมได้
เขาอยู่ใส่ประเทศสวีเดน
อยู่แถวแถว เยอตบอยครับผมซัตเตอร์เบิร์ก
บอก อ๋ออยู่ห่างกันอยู่กันเคยไป
เจ้าเคยไปอยู่ดิ
เคย
แม่นบอก
ไปอยู่โบลิเวีย3-4 เดือน
อ๋อไปเที่ยวดิ
ไปหาเก็บบักบลูเบอร์รี่เท่านั้นแหละ
อ๋อบุรี คือบ่ไปอีกแล้วบัดกำลังเกิดเด้
โอ้ย คนไปหลายพวก6-7
โอ้
พันคนผมบ่พอกันเก็บ
จะกี่เก็บจะกี่ขั้นละตอนนี้
ค่าน้ำมันไปหมด
ครับผม มันชอบตึกแถวนี้
หาฉีกออก
<laughs>
ฉีกออกฉีก
โอ้ดิ
กล้ามเนื้อตัวนี้ออกมันนั่นเลยนะ
ครับผม
เพราะมันหลังกันหมด
ให้เลือดมันแล่น
แง่ เดี๋ยวบอล คือบอกมันบ่
ครับผม
ใส่หัวใจมันเริ่มบ่
ใช่ครับผม ก็มองเดียวกันกับหัวไหล่ที่ครับผม
ของเดียวกันนั่นแหละมันหลังกัน
อันนี้กับแมนไปเลย
จองกันไปไหนกล้ามเนื้อเนี่ย กล้ามเนื้อ มีแห้งยาวๆเลย ยกไม่เกิดมีแห้งว่า
ขั้นยิ้ม
อันนี้เงียบๆเลย
ของนี้ขั้น
เลือดมันแล่น มีแห้งไหลทั้งเจ็บทั้งมันทั้งมีแห้งทั้งคันจักที่เกาบ่งไหน
โอ้โห ครับผมข้าก็ฟังหมอลำ
ครับก็ฟังมาลำครับก็ไปเต้นอาหารนี่
แม่นเลยครับ ที่จังถือเจ้ากระทืบ
ไม่จะได้บัตร มีแห้งบ่ลงบ่
ลงแล้ว ของเจ้าลีดเมื่อกี้ปีดขึ้นสมองเลย ได้เชิญครับ
ลงบ่หัวก็ลงบ่
ลงแล้วผม
หัวก็โล่งแขนก็โล่ง เวลาต่อให้ผู้การไปแต่ละ ต่อให้เขาไปเขาบาดเจ็บมากเจ็บให้เขาไปมันบ่มีแขกหรอก ฮะ
ยาว
หยาบหยาบเลยจักสิเกาบ่งไหน
ครับผม
ไม่หมดเกา
ผมพี่ผมเกาอีหลี
ทั้งขั้นทั้งมันทั้งมีแห้ง ไปตัดต่อเอา
ยิ้มยิ้มใส่กล้องเหรอ
ได้ไหน ยกเบิ้งแขนมัน
โล่งนะครับ
โล่งแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวก็หัวมันดีไปยังไง
แม่น
แข็งเปียกมันจับโล่งบอกกัน จับกันก่อน จับโล่ง
ปั๊มกันแล้วนะ
พานางงามพานางงามจับกันเลย
ทางนางงาม
แขนเกี้ย ผมมีหมองไปเลย
บ่กรึกเลย
อ๋อไปกลับเลยนอนแข้ง
นอนแข้งฝั่งนี้
เดี๋ยวมันลงเรือมากเดี๋ยว
บิดกับว่าไปมัน
เดี๋ยวทั่วลงเดี๋ยวทั่วลง ทางนี้บ่ต้องเป็นหยัง ดีดักอย่างเดียว
ครับผม ข้างนี้ไม่ได้เป็นอย่าง
บ่ได้เป็นหยังเจ็บขนาด
แก้วคืออยู่คือ ต้องลองยกเบิ่ง
อย่าเฝ้ายกเด้อมือนี้แต่สองมือก็ไปยกให้มันเข้าที่กัน
ครับผม ต้องบริหาร
นั่นกับคนขอนแก่นก็ได้ถามมาเบิ่งบ้านเดียวกันบ่
บ่โอ้คนบ้านเดียวกัน คนสกลโอ้ดี บ้านเดียวกันก็เอาละบอกภาษาเดียวกันแต่บ้านเดียวกันละ โอ้ดีโอ้ คนอีสานบ้านเฮาหลายอีหลีหลายหลายแทบจะบ่มีคนกรุงเทพ
ไปหอดประเทศสวีเดนสอบภาษาอังกฤษมาสิบอกไปหอดมีแต่ลาวไว้ก่อน อยู่โบเดน 2,000 คนมีแต่ลาว
แม่นแม่นครับอีหลีอีหลี
ไปได้ลูกได้ผัวผ้าบ่รถไปครอบครัวอยู่บนเขี้ยวได้มันนี่หลัดเลย
แม่น
โอ้แขนเปีย สุดยอดเอานั่ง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  เหนียวนึบเลยบ่มีหม่องออกเลยบ่ดังกุบดังกลับ นี่ได้โลกบ่บัด
โล่งแล้ว
ว่าไงยกว่า คือเก่าบ่ เบายาวๆเลยบ่
ส่วนมากเวลาเฮ็ดจังซี่มันสิดังกรึก
ดังบ่บัด
กรึกบ่ดังบ่ดัง
โอเค
โอเค
ใส่ปาก
เป็นไงบ้างคะ
เอาเลยเอาใส่ ตอกปัญหาเดียวเด็กติดกัน200-300
นี่ ต้องซอยจุ
ตอกซอยจูกัน
ซอยจุอีก เดี๋ยวค่อยไปเรียนกัน
อย่าแอนเด้อบ่ต้องแอนนั่งธรรมดาแอนแล้วมันเจ็บ
นะ
เป็นยังไง รู้สึกเป็นไงตอบ
ตอนนี้ก็คันอยู่ เพื่อเส้นเลือดขึ้น เดี๋ยวฟังนี่ อันนี้คัดอีหลี
เจ็บมันคัด
คัด
เดี๋ยวมันคัดให้
จริงๆต้องมาแก้บ่อยๆ
2-3 รอบ
2-3 รอบเนี่ยนะ เดี๋ยว ขนาดเขาเจ้ากดค่อยๆนั่นแหละ เนี่ย
เป็นไง
ก็เก็บอ่ะ <laughs> ก็ปวดอ่ะ
ยกปวดเลยแล้ว มันอยู่นั่นวะมองมัน
แมนมันหม่องมันเลยดิ
มองมันเลย
หม่องมันเจ้าตอกเลยดิ
มองมันเลย
อุปกรณ์แต่ละอย่าง
เป็นไง เขาโฟกัสเลยวะ
กับเข่าเลยครับผม กับโฟกัสอ่ะ
ผ่าหัวโป้เลย
เอาแล้วหัวแตกเลย กับสุดจัดอ่ะ
จะแนะนำเพื่อนยังไง
ฮะ
จะแนะนำเพื่อนๆยังไง
สันผู้ใด ขัดคือผมกับมาหาเจ้าเสียงก็
ธงชัย
มาหาพอลุงธงชัยเดี๋ยวเลย หนุ่มหล่อของเรา
ที่ไหนคะ
นี่ครับผม
เอเชียทีค
ยังก็
เอเชียที
เอเชียนทีครับผม เบาจนบอกเบอร์ไปเลย เอเชียทีมาให้แล้วทื่นได้เลยครับผม คนบ้านเดียวกันคนอีสานมาเลยครับผมผู้ใดเก็บ มองใดครับมาตอกเลยครับผมมีแห้งครับผม เก็บมองไหนบอกเราเลยเอเชียนทีครับผมแนะนำเลยครับผม ย่างเขามาส้นเสื้อผ้าเนี่ยครับผม
โกดัง3ซอย7
โกดัง3ซอย7ด้วยครับผม
ตอก7บ่แม่นซอย7ตอก7
ตอก7
ตอกที่7
ตอกที่7ครับผม ซอย7ตอกที่7เราจัดให้ครับผมบอกแล้วเลย4เลย ตอกมั่นครับผม
confirm มาเลย
กะเบิ้งเบ้าหน้าผมอะบางมองอะสันตอกถืออะ <laughs> กะจังดีกันละ กะหนาเบี้ยวหนาบูดเนี่ย
จะรู้สึกดีใช่ไหม
กะโล่งครับผมกะมื่นกะได้ใส่เฝือก ยงเสีย
โอเคยังบัดโล่งบ่เบาบ่
โล่งครับเบาเบา
บ่จุกบ่แน่นเนาะ
ครับผม ดีขึ้นเยอะแล้ว ต้องให้มันหายจาก 2-3 มื้อไปล่องยกเบิ้ง
ให้มันหายมันนี่ก็ไปยก
แน่นครับผม ของสั่นเนี่ยจะอักเสบ
งดน้ำเย็น4 ชั่วโมงหลังจาก
น้ำเย็น4 ชั่วโมงกินน้ำยังได้แบบน้ำอุ่น
กินได้เบิดธรรมดาน้ำหยังก็ได้แต่ว่าอย่า
แต่ว่าห้ามเย็น
ห้ามเย็น ยกของยกแต่ทุกอย่างของเย็น4 ชั่วโมงหลัง
อ๋อครับผม
เบียร์ก็อุ่นซะก่อนค่อยกิน
กินเบียร์อุ่น พวกกินดีกว่า
ต้องอุ่นซะก่อนค่อยกิน
โอ้ดิ
เพราะว่าถ้าเขากินแล้วบ่มีประโยชน์
เหล้าขาวก็ได้วะ
เหล้าขาวใส่รถมันร้อนมันแรงดี
โอ้ดิก็ต้องชื่นจะขวดหนึ่งอะ ไปทื่นน้ำกันบ่ล่ะ
ตรงไหนล่ะ
<laughs> บ่มีปฏิเสธแล้วนะ
อ๋อ มาอยู่นี่บ่ทันได้จิ้มจักเป็กเลยนี่
โอ้โหมันหามีอยู่สิ
โอ้แต่ว่ากติกาคือ ถือกินเหล้าเชิญออกกลับบ้าน
โอ้โห
<laughs> ฮู้ว่าคันฮู้ว่าเจ้าของ
ไปตอกอยู่บ้าน
คันฮู้ว่าเจ้าของเมาค้างบ่ต้องมานอนอยู่
โอ้
ลาป่วยครับหมด
โห
<laughs> โอเค
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
สบายดีเนาะ
บายเดียว
โล่งแล้ว
ลง นี่ ช่องไป โอเคครับเพื่อนๆ ทีนี้ก็ มีอยู่แค่นี้ครับผมวันนี้ก็จบลงไปด้วยดีนะครับผมกับ EP นี้นะครับผมก็ Asiatique ก็ใครสนใจอยากมาก็ลองมาดูนะครับผมขึ้นเรือง่ายๆเลยครับผม ก็อาจจะเดินไม่หมดนะครับผมก็ ปริมาณเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเขาปรับปรุงมากแล้วก็ ปิดไปเยอะนะครับผมช่วงโควิดก็ตอนนี้ก็กำลังเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะครับผมคราวหน้าผมมาก็อาจจะมีของมากมายกว่านี้ผู้คนมากมายกว่านี้แต่ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากกับเสียงเพลงนะครับผมยังไงก็ EP นี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับผมผมก็จะกลับบ้านไปหาอาบน้ำแล้วเหนียวตัวมากแล้วผมยังไงก็ EP นี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BellBiker ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ